สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สวน หกสิบ พรรษาเคหะร่มเกล้านะครับวันนี้พาทุกท่านมา ชมความงามของสวนแห่งนี้นะครับบรรยากาศสวยงามแล้วก็ร่มรื่นจากต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ มีเต่าตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะครับที่ สวน หกสิบ พรรษานะครับซึ่งเต่าก็จะอยู่ในหนองน้ำบึงน้ำบริเวณแห่งนี้นะครับ ภายในสวนก็จะมีลู่ให้ปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายแล้วก็เส้นทางสำหรับเดินหรือว่าวิ่งนะครับอยู่คู่กันเลยนะครับซึ่งจัดระเบียบไว้อย่างดีแล้วก็ สวยงามนะครับเป็นสวนที่เหมาะกับการมาออกกำลังกายนะครับสำหรับสวน หกสิบ พรรษาเคหะร่มเกล้าครับ ห้องน้ำที่สวน หกสิบ พรรษานะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับ นอกจากนั้นสวน หกสิบ พรรษายังมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดนะครับมา ออกกำลังกายมาเที่ยวที่สวนนี้ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของสวน หกสิบ พรรษาเคหะ ร่มเกล้าครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศภายในสวน หกสิบ พรรษาเคหะร่มเกล้าลาดกระบังครับสวนก็ตั้งอยู่ ในถนนเคหะร่มเกล้านั่นเองนะครับพิกัดก็ใกล้ๆกับตลาดเกรียงไกรครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจมาออกกำลังกายที่สวน หกสิบ พรรษาเคหะร่มเกล้าลาดกระบังกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ